สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้เรามาชมบรรยากาศการตัดหญ้าแพงโกล่าอายุ 40 วันกันนะคะ วันนี้ เป็นภาพบรรยากาศที่ สวยงามมากค่ะพี่น้องคะ หญ้าอายุ 40 วันยาวและหนานุ่มมากค่ะ เป็นแพงโกล่านะคะตอสองหลังจากน้ำท่วมนะคะ หลังจากฤดูฝนค่ะ ยาวและหนามากนะคะ วิธีการตัดเราก็จะตัดเวียนนะคะ ตัดเวียนซ้าย นี่นะคะ ตัด เวียนซ้าย วนไปนะคะ นี่ค่ะ ยาวมากๆเลยนะคะอาย่าอายุ 40 วันค่ะ ย่าอายุ 40 วัน ยาวมาก หนาและนุ่มนะคะ หนาและนุ่มมากค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะพามาดูฟังถังนี้จะเห็นชัดเจน เห็นไหมคะ เห็นความยาวของหญ้า ตัวที่ยังไม่ได้ตัดชัดเจนเลยค่ะ นี่ อย่างงามนะคะ ค่ะเราก็ตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพี่น้องมาดูว่าพื้นที่แค่นี้นะคะ ตอนนี้เก๋ให้วัวกินทั้งวัว สาวน้อยและท้องแก่แม่ลูกอ่อนนะคะ ทั้งหมดแล้วรวมกันอยู่ที่ 9 ตัวนะคะ นี่คือ แค่นี้ค่ะพี่น้อง แค่นี้นะคะวัวกินอิ่ม 9 ตัว นี่ ให้ผลผลิตเยอะนะคะแพงโกล่าให้ผลผลิตเยอะวันนี้พาชมนะคะ พื้นที่ก็จะประมาณ 1 เมตรนะคะ ความกว้าง เมตรครึ่ง ประมาณเมตรครึ่งนะคะ พื้นที่การตัดประมาณเมตรครึ่ง ความยาวก็จะประมาณนี้ค่ะ ความยาวนี่คือให้วัวกินต่อมื้อนะคะ วัวกินต่อมื้อก็คือ 9 ตัวทั้งหมด 9 ตัว นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ประมาณเมตรครึ่ง นี่ความยาวพาชมความยาวนะคะ ประมาณกี่เมตรดีเนาะ ประมาณ10เท่าไหร่15 เมตรหรือเปล่า ความยาวประมาณนี้ค่ะ 1 2 3 4 5 5 10ประมาณ20 เมตรค่ะ15 ถึง 20 เมตรนะคะความยาว ความกว้างก็เมตรครึ่ง นี่คือผลผลิตแพงโกล่า อายุ40 วันนะคะ อายุ40 วัน พอดีเลยนะคะอายุ40 วันถึง45 วันนี่คือพอดีสำหรับวัวกินนะคะหญ้าจะสวยนะคะอ่อนนุ่ม มันจะไม่ลำต้นจะยังไม่แข็งวัวจะชอบกิน นี่ค่ะอ่อนนุ่มมากนะคะ อ่อนนุ่มพอดีพอดีพี่น้องดูสิ นี่จ้ะ งดงามนะคะนี่ นะคะ สำหรับการดูแลนะคะแล้วก็อย่างที่เคยบอกไป ก็คือ หลังตัดแบบนี้นะคะ หลังตัดแบบนี้ใส่15 15 15นะคะอีก20 วันใส่ ยูเรียยืดนะคะยูเรียยืดความยาว รอบแรกใส่15 15เร่งการแตกกอนะคะแต่ว่ารอบนี้รอบตัดรอบนี้ เก๋จะไม่ใส่ยูเรียนะคะ เก๋จะไม่ใส่15 15 15เพราะว่ารอบเมื่อกี้เพิ่งใส่ไปแล้วทีนี้ รอบนี้จะใส่ปุ๋ยคอกแทนนะคะรอบนี้จะใส่ปุ๋ยคอกเพื่อบำรุงดินนะคะเพราะว่าดินเริ่มเสื่อมสภาพเราต้องใส่ปุ๋ยคอกบำรุงดินด้วยแล้วอีกอย่างก็จะเป็นการประหยัดต้นทุนของเรานะคะรอบนี้จะใส่ปุ๋ยคอกเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะว่า ใส่ปุ๋ยคอกกับปุ๋ยเคมี15 15 15นี้แตกกอเยอะ เหมือนกันไหมนะคะมีข้อแตกต่างกันหรือเปล่านะคะก็ฝากติดตามไว้แล้วกันค่ะพี่น้องคะรอบนี้จะลองใส่ ปุ๋ยคอกให้พี่น้องดูนะคะ แต่ตัวนี้คือเป็นผลงานของปุ๋ยเคมีนะคะ เป็นผลงานของปุ๋ยเคมีสวยมาก สวยงามมากค่ะพี่น้องสูงนะคะ ยาว แล้วก็หนา อายุ40 วันก็คือนุ่มมากค่ะพอดีกินเลยนะคะ วันนี้พาชมเล็กๆน้อยๆค่ะบรรยากาศการตัดหญ้าเลี้ยงวัว นี่ค่ะ สุดยอดเลยนะคะ สวยงามตรงจุดนี้หนามาก หนามากค่ะพี่น้องเดี๋ยวพาชมใกล้ๆก่อน จบคลิปวันนี้นะคะ นี่เห็นไหมเนาะมันค่อนข้างจะแดดหน่อยมันจะไม่ค่อยเขียวแต่ที่จริงหญ้าเขียวงามมากนะคะ มันโดนแดดสะท้อนเดี๋ยวพาดูฝั่งนี้ นี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ ยาวหนามาก โอเคค่ะพี่น้องคะวันนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะพาชมเล็กๆน้อยๆค่ะบรรยากาศการตัดหญ้านะคะเห็นหญ้างามๆแล้วก็ อยากให้พี่น้องได้ดูได้ชมด้วยกันนะคะนี่คือผลงาน นี่จ้ะ โอเควันนี้ลาไปแค่นี้ก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวเย็นนี้อาจจะได้เฝ้าคลอดวัวเดี๋ยวเรามารอชมรอติดตาม ลูกวัวกันนะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ